มาจ้า สวัสดีค่ะ พามาเดินเล่น เบิ่งโบสถ์ข้างหลังเป็นโบสถ์เนาะ เห็นบ่ โบสถ์ โอ๊ย เห็นบ่เนาะ โบสถ์อายุหลายปีแล้วเด้ หลายเป็นจักร้อยปีก็บ่ฮู้ บ่ค่อยศึกษาปานใด <laughs> แต่ว่าเป็นโบสถ์ เขามักมาแต่งงานกันโบสถ์นี่ล่ะ มีโบสถ์อยู่ในหมู่บ้าน แล้วก็โบสถ์นอกหมู่บ้าน โบสถ์นี่เก่าที่สุด เขาเจ้ามักมาแต่งงานกันเนาะจ้ะเนาะ ฝั่งนั้น อันนี้เป็นถนนใหม่ที่เพิ่นเฮ็ดตัดใหม่ แต่กี้มีถนน อันนี้เราเฮ็ดถนนตัดใหม่โค้ง บ่ให้ผ่านโบสถ์เนาะ เวลาแต่งงานล่ะ คนหลาย อันนั้นรถผ่านบ่ค่อยได้ เพิ่นก็เลยเปลี่ยน ป่าข้าวโพด <laughs> อู้ย บักสูงเลย ฝนตกแป๊บเดียวมันยืดนะ เห็นไหม เบิ่งในกล้องบ่สูงเด้ แต่ว่าตัวจริงมันสูงอวบ ลำใหญ่เลยแหละ มากับสาวอ้อย พากันมาย่างออกกำลังกาย แต่บ่ทันได้เมื่อยอยู่ มัวแต่หยุดหม่องนั้นหม่องนี้เนาะ ก็เลยบ่เมื่อย คลองน้ำค่ะ คลองน้ำ คลองน้ำเล็กๆ แตกแยกออกมาจากคลองใหญ่ๆ อันเมื่อกี้แหละ ระแหงระแหงออกมา ทางนี้ก็จะเป็นสวนหญ้า เขาปลูกหญ้าไว้ให้วัวกินเนาะ ถึงเวลานั้นก็มาตัดเป็นก้อนๆ เดี๋ยวพาไปเดิน ใจเย็นๆ เนาะ เอ้ย เนี่ยเป็นปลูกแป๊บเดียวมันก็ใหญ่แล้วเนี่ย เพิ่งปลูกวังเฮ็ดบ่ทัน เฮ็ดเสร็จบ่ทันจัก 2 ปี 3 ปียังว่า 3 ปีกว่าละมั้ง ถนน ไปเอาต้นไม้มาปลูกกันเนาะ จักหน่อยก็เป็นฮ่ม นี่คือรั้ว รั้วถนน ถนนทางจักรยาน แต่ให้เบิ่งจริงๆ โบสถ์น่ะสวยๆ เด้อ อย่าเมาเด้อค่ะเด้อ โบสถ์เก่า สวยมากเลย เสียงนกจิบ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 อยู่ ได้ยินแต่เสียงนก ฮ้อน โบสถ์เก่า โอเค พาไปอีกจักหน่อย อุ๊บ โอ้ย อ้าว งูสา เจองูสา โอ้ย ตายแล้ว สงสัยรถเหยียบมั้ง โอ้ย รถเหยียบ โอ้ย งูสารถเหยียบ โอ้ย เจอรถเหยียบ สงสัยขึ้นมาจากเนี่ย มีงูอยู่เด้ แต่ว่ามีแต่งูแบบบ่มีพิษแหม งูสาแหม งูคือน้ำน้ำน่ะนะ คืออยู่บ้านเฮานั่นแหละ เดี๋ยวสิให้เบิ่งโบสถ์อีกจักคราวนะจ๊ะเนาะ โอ้ย อยู่ฮ่ม สวยๆ ข้างหลังนะ สวยไหม สวยไหมคะข้างหลัง สวยมากเลย เวลาตัดหญ้าสวยๆ แต่ตอนนี้หญ้ากำลังจะยาว พุ้นน่ะ เวลามาพาหมามาแล่นเล่นอยู่นี่แหละ ดีดี หางบ่ได้มาแล้วเดี๋ยวนี้เนาะค่ะเนาะ ตั้งแต่เป็นโควิดก็เลยบ่ได้มา เดี๋ยวสิให้เบิ่งอีกเนาะค่ะ ว่ามันงามขนาดใดเด้อ เดี๋ยวนางสิให้เบิ่งอีกเด้อ เดี๋ยวเดินให้เบิ่งแป๊บๆ หนึ่ง วงกลม โอ้ย ย่านแต่เมาเนาะค่ะเนาะ พยายามถอยเนาะค่ะ ถอย อย่าเมาเด้อ ถอยนิดนึง โอเค ข้างหลังโบสถ์ โอเคค่ะ ย่านเมา ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ จะไปแล่น